สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า วันนี้สาวโอ๋พาพี่พาน้องมากินตำซั่วสไบนางพี่น้องจ้า เต็มถาดอาญาคือเก่าละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นกับแกล้มอย่างดีนะจ๊ะพี่น้องจ้า ที่ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ได้กับแกล้มละ ขาดบ่ได้คือน้ำอมฤตจ้ะพี่น้องจ้า ลองคอก่อนหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเด้อ มา ลองคอแล้วก็มาย้ำกับสาวโอ๋แล้วพี่น้อง อู้ สุดยอดอีหลีพี่น้องจ๋า เบิ่ง สไบนาง มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆนำกันจ้า ตำเองแซ่บเอง เผ็ดเปรี้ยวหวาน เหมือนเดิมพี่น้องจ๋า มื้อนี้ได้ฮอดส้มผัก คำแรกก็ซีดซ่าแล้วบัดเนี่ย มื้อนี้ผักบ่มีหยังหลายพี่น้องจ๋า ผักบุ้งโหระพา ผักกาดกรอบ แล้วก็มีบักแตงบักเขือ ว่าบ่น้อยบ่หลายก็หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มาพี่น้องมา ว้า เขียวม่วง กรอบดี ใส่บักคำใหญ่ๆเลย ตำใส่บักกอกก่อนพี่น้องจ๋า เนื้อบักกอก ว้า สิซัดหน่อยๆละ ซื้อมาหลายมื้อจ้ะพี่น้องจ๋า ไอ้ส้มผัก 10 บาทกินบ่เบิดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ได้หลายคัก คือเก่าเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อากาศก็ดีเหมือนเดิม ลมพัดบ่อยๆ เหมือนเดิม <laughs> ลมพัดบ่อยๆ เหมือนเดิมจ้ะ น้ำปลาแดกเนาะครับ มีผักตอนนะพี่น้องจ๋า ตอนปลาแดก ตัวน้อยอ่ะ บักนาวก็ใส่มาเป็นสวน ยำรสเปรี้ยวฮอดบักกอกพี่น้อง ซีดพี่น้อง ซีด กินตำยามใดก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เป็นสาวโอมักมักพี่น้องจ๋ามักแฮงแฮงพวกตำเนี่ย กินมาตั้งแต่น้อยหน่อยๆเลยพี่น้องจ๋า <laughs> หน่อยคักหน่อยแน่กินมาตั้งแต่น้อยดีจ้ะ หั่นมีแต่ตอนใหญ่ๆพี่น้อง ใบนางค่ะ เด็ดยอดไปแล้วพี่น้องจ๋า โหระพา หวานบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง มันเริ่มเหี่ยว เริ่มสิเน่า <laughs> ตัวนี้ก็เพิ่มความเผ็ดดีๆเลยจากโหระพาเนี่ย ว้า ส่วนละซวงเลยจ้ะเนี่ย น้ำปลาแดกนี่นัวดีจ้ะ อาจจะมีเสียงแซวๆนะพี่น้องจ๋า เด็กน้อยเล่นแถวเนี้ย เด็กน้อยหลายพี่น้อง หน้าบ้านสาวโอ๋ แตกแซวๆอยู่ ส้มผักข่อย เปรี้ยว เปรี้ยวพี่น้องเอ้ย ว่ามันหลายมื้อเลยพี่น้องจ๋า ส้มผัก แซ่บแซ่บจ้ะ เวลากินก็ตำนะ อยากขิวอยากไหลไปนำเลยพี่น้อง <laughs> มีแฮง ลมพัด สิห่อแล้วพี่น้องจ๋า ส้มผักวางลงไป เล็มให้เบิดพี่น้อง เล็มให้เบิด เสียดายมัน เปี้ยนบัดนี้ เปี้ยนบัดนี้ หันข้างให้พ่อหมอพ่อจอพี่น้องจ๋า วาดมาพี่น้องมา สุดยอดนะคำเนี่ย ว้า ปากเราไม่กว้างพอ ต้องไปฝึกพี่น้องจ๋า <laughs> มันก็เห็น ขี้มูกแตก สูดขี้มูกกันบาดนี่ แซ่บพี่น้องจ๋า ตำยามใดก็แซ่บคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมากินตำซั่วสไบนางพี่น้องจ๋า โอ้ย รสชาติคือเก่า กับแกล้มอย่างดีคือเก่าแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า <laughs> อ่ะ ถ้ามักคลิปนี้จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้สาวโอนี่เด้อจ้าเด้อ ที่สำคัญนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้พลาดคลิปของสาวโอจ้า สำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้า พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ